เมนูเด็ดๆยั่วๆรสชาติจัดจ้านมาเสิร์ฟกันอีกแล้วจ้า แกงป่าหมูสามชั้นใส่ฟักทอง หอมเครื่องแกงมาก ผัดน้ำพริกแกงกับน้ำมันให้หอม ใส่หมูสามชั้นลงไป ตามด้วยน้ำ หมูสามชั้นใช้เวลาเคี่ยวหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว ระหว่างเคี่ยวหมูสามชั้นนั้นก็ไปเตรียมผักค่ะ แกงป่าผักก็จะเยอะๆหน่อย เช็คดูซิว่าหมูสามชั้นนุ่มหรือยัง ใส่กระชายหั่นฝอยลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะ ฟักทอง ถั่วฝักยาว มะเขือพวง ตบท้ายด้วยใบกะเพราหอมๆ และพริกชี้ฟ้า ดูสีสิ ยังไม่ทันชิมก็หอมลอยมาแล้วจ้า แกงแบบบ้านๆ แต่รสชาติไม่ธรรมดา อย่าลืมกดติดตามแม่ไว้นะคะ คลิปหน้าแม่จะพาเข้าครัวอีก รับรองว่าแซ่บทุกชาม